สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะในเวลาช่วงนี้ตอนบ่ายๆแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ายสามโมงกว่าแล้วเนาะแนวทางจะเป็นของเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาเลขล็อกกิ๊กที่เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ อันผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขล็อกกิ๊กติดตามชมไปพร้อมๆกันมื้อนี้ลงให้รัวๆพ่อแม่พี่น้องลาวพัฒนากันลงรัวๆเทิงฮานอยเทิงลาวสามัคคีเอาลาวพัฒนาเอาไว้พรุ่งนี้เด้อค่ะเด้อลงให้ก่อนหนึ่งวันของเลขล็อกกิ๊กพารวยจะได้กระกราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กพารวยเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของล็อกกิ๊กกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของล็อกกิ๊กพารวย เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับล็อกกิ๊กพารวย เพราะว่าเพิ่นมีแฟนคลับหลายเด้ล็อกกิ๊กพารวยเนาะเพิ่นมีแฟนคลับหลายเด้สาวน้อยคนสวยวัยขยันเนาะทำงานเช้ากลับเช้าไปแลงกลับ แต่เช้ามืดเนาะหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นแห่งหน้าหนาวบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวสาวขยันเนาะขยันในครอบครัวดีมาก คนสวยในซอยวัยทำงานทำการล็อกกิ๊กพารวยช่องเพิ่นสิซื้อล็อกกิ๊กพารวยเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กพารวยนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆดีใจกับผู้ที่ได้เนาะค่ะเนาะเป็นจังใดมีไผได้ไผตามเพิ่นบ่เนาะมีใครได้ใครตามไหมเนาะของเพิ่นถือว่ายังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องของล็อกกิ๊กพารวยถือว่ายังไม่หลุดนะตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นตลอดนะช่วงนี้จับคู่เว้นแน่จักน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องจับคู่บ่ปานใดช่วงนี้แต่ว่าก่อนก่อนหน้านั้นของเขาจับคู่แม่นมากๆนะของล็อกกิ๊กพารวยวันนี้ก็เข้าไปที่สองเก้าเก้าสองเนาะวันนี้ก็เข้าไปตัวรูดตัวรูดเพิ่งหลุดไปงวดเดียวนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่งจะหลุดไปงวดเดียววันนี้ก็เข้าไปสามสามวันนี้ก็เข้าไปหนึ่งสามวันนี้ก็เข้าไปสี่เจ็ดพุ่นน่ะของเพิ่นบ่ธรรมดาเด้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดบ่ทันเห็นประวัติเพิ่นต้องเข้าเบิ่งประวัตินำเด้อย่าว่าบ่เบิ่งเนาะ งวดวันที่หกเข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะ แล้ววันที่แปดเข้าไปสี่เจ็ด วันที่สิบเข้าไปหนึ่งสามตัวเน้นตัวเจาะด้วยเด้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งสามเนาะเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะสามงวดติดพ่อแม่พี่น้องสามงวดติดติดก็ผ่านมาแล้ว เลขล็อกจิกพารวย ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองเพราะว่า เอฟ ซี บอกว่าลงให้แน่มาดาม อันของล็อกจิกถ่าอยู่เพิ่นว่าลงให้ตามคำขอหมานบ่น้อหมานบ่น้อแล้วงวดนี้ก็เข้าไปเนาะหมานบ่ค่ะหมานบ่มีไผใดไผตามเพิ่นบ่อันมีผู้ใดได้ได้ตามคอมเมนต์มาแน่เด้อหมานบ่ดีใจกับคนที่ได้เนาะถ้าผู้ใดอยากแบ่งปันน้ำใจกะเก็บเบอร์ลงเครื่องหรือโทรมาเนาะหรือบ่ซั่นกะโทรเอ้ยกะอ่าโอนมาได้เนาะพ่อแม่พี่น้องกสิกรไทยศูนย์สี่แปดสามสองหกห้าเจ็ดสี่สามเนาะค่ะกสิกรไทยศูนย์สี่แปดสามสองหกห้าเจ็ดสี่สาม บุญเฮืองเด้อค่ะเด้อส่งมาทางของมาดามก็ได้บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้องถึงมือเพิ่นแน่นอนแล้วก็ระบุมาส่งโอนมาแล้วก็โทรมาก็ได้เนาะเอ้าบัดสิว่าอันเว้าแต่เรื่องเงินเรื่องทองแต่มาดามว่าสิว่าบ่แม่นจังซั่นดอกพ่อแม่พี่น้องก็เห็นใจซุคนเนาะเพิ่นเอาตัวเลขแนวทางมาฝากทางช่องเพิ่นก็เพิ่นก็มีน้ำใจมาฝากเฮาแล้วแต่น้ำใจไผสิให้ดอกแต่ว่าแฟนคลับทางช่องของมาดามมีแต่คนดีมีน้ำใจทั้งนั้นเนาะกราบขอบคุญขอบคุณสุผู้สุคนอันโปรโมทให้เพิ่นแหน่ไปสละพ่อแม่พี่น้องบัดสิว่าโอ้ยอย่าเห็นแต่แก่เงินเด้อบ่แม่นบ่แม่นอันนี้แล้วแต่แล้วแต่ผู้ที่มีน้ำใจแล้วแต่ผู้เพิ่นได้ผู้เพิ่นบ่ได้บ่เป็นหยังบ่ได้บ่ได้หลายได้อยู่มาดามได้น้อยเก็บไว้เป็นทุนพ่อแม่พี่น้องงวดหน้าเอาใหม่งวดนี้ถ้าผู้ใดได้น้อยก็เก็บไว้เป็นทุนงวดหน้าเอาใหม่ผู้ใดปังอีหลีมันหมานก็จั่งค่อยว่ากันเนาะบ่เป็นหยังเอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นไปเลยเด้อว่าของเพิ่นสิเข้าต่องวดอีกบ่เนาะเพราะว่าของเพิ่นเคยเข้าสามงวดติดผ่านมาแล้วเนาะที่มาดามเว้าให้ฟังที่มาดามให้เบิ่งบ่แม่นเว้าให้ฟังให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเอาเตรียมตัวมาแคปหน้าจอบัดนี้เสียงฟ้าวเลยเด้พ่อแม่พี่น้องอยากเข้าเลยเด้ตื่นแต่เช้าๆบ่ทันได้กินข้าวอยู่โอ้ยเนาะว่าติอยากเข้าก็มาเล่าสู่ฟังบ่มาดามมาสิว่าเนาะเว้าสู่ฟังล่ะก็มาดามก็มีแต่แฟนคลับทางช่องนี่ล่ะพอเป็นเพื่อนเป็นพอได้อันระบายแหมพ่อแม่พี่น้อง <laughs> <laughs> บ่ระบายหลายดอกระบายบ่หลาย พอได้จักสิบนาทีก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเพิ่นแม่นบ่พ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่น้องที่รักน่ารักสู่คู่สู่คนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกับมาดาม เป็นตาฮักคือหยังนี่เด้อแต่ละคน เอาแคปหน้าจอบาดนี่ของเลขล็อกจิกมาแล้วเด้พ่อแม่พี่น้อง อย่าหันหน้าหนีเด้หันหน้าหนีบ่ได้นำเพิ่นเด้นี่ ของเพิ่นบ่แน่เด้อาจจะเข้าอีกก็ได้เด้นี่เนาะแม่นบ่ทุกอย่างให้แค่เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้แคปหน้าจอแล้วอย่าฟ้าวหนีเด้ออย่าฟ้าวหนีเด้อจับมือไว้แล้วเด้นี่อย่าฟ้าวไปเด้ฟังกันสักก่อนเด้สำหรับผู้แคปหน้าจอบ่เป็นว่าจังได๋ข่อยก็ได้ท่าเจ้าคือเก่ามาดามว่าที่นี่ล่ะเป็นตาฮักหม้องนี่ล่ะอยากไปกราบงามๆอยู่ที่ตักพู้นแหล้วเนาะอยากไปกอดใกล้ๆกระซิบข้างหูเพื่อความอบอุ่นพู้นแหล้วเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อว่าติเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกพารวยวันนี้ล็อกจิกพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะคะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดลงให้ก่อนหนึ่งวันรูดลาวพัฒนาหนึ่งกับสอง สองตัวหกหางหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสองสองสามพ่อแม่พี่น้องสองสามสองสี่สองห้าเพิ่นให้เน้นให้แค่สามหางเด้นี่เข้าตัวเน้นตัวนี้พ่อแม่พี่น้องมาดามหัวกะลือหัวกะเบิงเน้นให้แค่สามหางเด้พ่อแม่พี่น้องเข้าตัวเน้นตัวจอนะคะเข้าตัวเน้นตัวเจาะตัวเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งสองสองสามตัวสามสามตัวสี่หางหนึ่งสองสามหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองสองนะคะสองตัวเน้นสามหางหนึ่งสามหนึ่งห้าสองห้าเด้อค่ะสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสองสามหนึ่งสองห้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของล็อกจิกพารวยเนาะเอาดีใจกับคนที่ได้ถ้าใครยังไม่ได้เอาใหม่พ่อแม่พี่น้องถ้าใครยังไม่ได้เอาใหม่งวดนี้อาจจะเป็นของเฮาเนาะสู้ต่อไปแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่สู้บ่ได้เด้อบ่สู้บ่ได้อีหลีแล้วคันบ่สู้คือจังกันของช่อแซ่ชัยนี่ถ้าผู้ใดบ่สู้งวดที่สามบ่ได้เลยเด้นี่คันผู้ใดเพิ่นว่างวดที่สามบ่เข้าดอกหลุดแน่นอนเปลี่ยนไปบ่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วก็เปลี่ยน สถานการณ์ใหม่ไปนำเพิ่นคือเก่าล่ะแท้เฮาเฮาแห่กฐินไปนำเพิ่นโลดเพื่อเฮาได้บุญนำเพิ่นเนาะ เพิ่นให้ตัวใดมาเฮาแห่กบุญกฐินไปนำเพิ่นโลดหาเฮาโชคเฮาหมานหาเฮามีบุญนำเพิ่นชอเชษชัยลงคลิปให้แล้วนะคะสามงวดติดๆเข้าไปติดตามชมได้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัย แล้วก็ของคนสารคามลงคลิปให้แล้วสองงวด สามงวดติดเข้าบนล่าง แตกบนล่างลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมได้ แล้วก็ของแมวน้อยนำโชคสองงวดติดติดสาวน้อยคนสวย ไฟแรงมากอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปสองงวดติดติด เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ของปู่โคราช ของปู่ศูนย์เจ็ดก่อนพ่อแม่พี่น้องปู่ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่แปดห้า ห้าแปดยังบ่ทันให้มาเด้อรอก่อนเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอจับตามองแล้วก็ของปู่โคราชก็เข้าไปที่ห้าแปดแปดห้าแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ และต่อไปก็จะเป็นของลุงส่ง สุดหล่อในแปดเซียนดัง ของลุงทรงให้มาแล้วเดี๋ยวจะลงให้เป็นคลิปต่อไปเนาะของลุงทรงเข้าไปตัวเน้นตัวเจาะสองสี่ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับรอจับตามองเนาะค่ะเนาะอ่ะดีใจกับคนที่ได้คนที่ยังไม่ได้ตามต่อแล้วสิว่าโอ้ยหลายคนหลายอาจารย์มาดามจักสิตามไผตามผู้หนึ่งหลุดผู้หนึ่งตามผู้หนึ่งหลุดผู้หนึ่ง ตามผู้หนึ่งเข้าผู้หนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเอิ้นว่าคนหลายใจตัวนั้น คนหลายใจบ่บ่มีจุดยืนตัวนั้น <laughs> มาดามเจ้าคือเว้าข่อยคักแท้ติเอาคนหลายใจตัวโลเล่แม่เนาะตามผู้ใดตามของผู้นั้นลองเบิ่งคือมาดามว่านั่นเด้บ่กล้าหลุดเพราะสิบงวดดอก เอฟ ซี เพิ่นให้ความเห็นมาเนาะความคิดเห็นมา เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าสิตามของมาดามนี่ล่ะบ่กล้าหลุดเพราะสิบงวดดอกว่าซั่นเป็นจังใดล่ะคนนั้นยังอยู่นำกันบ่น้อ เพราะว่าใกล้สิถึงสิบงวดแล้วเด้อหลุด <laughs> ให้น้อยก็หลุดให้หลายก็หลุดของมาดามใกล้สิถึงสิบงวดแล้วเอาบ่เป็นหยังเอาไม่สู้คือเก่าแล้วพ่อเนาะพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาเกิดมาสู้แล้วเฮาต้องสู้กันต่อไปถึงจะเข้าจะหลุดให้กำลังใจซึ่งกันและกันเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กพารวยอีกครั้งหนึ่งเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยฮานอยแล้วก็ลาวรัฐบาลไทยเพิ่นลงให้แล้วเด้อเข้าบนคือบนเด้อพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามชมเด้อของล็อกกิ๊กเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านคนดีมีน้ำใจด้วยเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ขอให้ เอฟ ซี ของมาดามจงมีแต่โชคแต่หมานร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง ให้ได้ไปสปป.ลาวกับล็อกกิ๊กกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นคลิปนี้ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ